ของ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภออินบุรี โดยมีจุดขายของงานคือการเดินชม Street Art และเดินกิน Street Food ของอร่อยเมืองอินทร์
ตบไม้ตบมือส่งเสียงกรี๊ดกราดหน่อยสิครับผมโอ้โห
ขอเสียง FC จากโรงเรียนศรีอุดมวิทยาด้วย
อ้าวมือใครว่างปรบมือเข้าจังหวะเลยเร็วเอ้า เฮ้ย เฮ้ย น่ารักมาก ใครมือว่างๆปรบมือเข้าจังหวะเร็ว น่ารักมาก
สาธารณประโยชน์อีกแห่งหนึ่ง สำหรับชาวอินบุรีได้ใช้ เป็นสถานที่ในการค้าขาย ในรูปแบบถนนคนเดิน
นับพร้อมกันตั้งแต่5
การจัดกิจกรรม
ถึง 1ค่ะ
ห้า
5 4 3 2 1 และขณะนี้นะคะการเปิดเทศกาลอาหารอร่อยเมืองอินทร์เดินชม
สี่ สาม สุดยอด
Street Art เดินกิน Street Food นะคะ ก็ได้นะคะเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แสดงภาพ Street Art เป็นรูปแบบการจัดตลาดถนนคนเดิน ซึ่งได้ความร่วมมือจากภาครัฐและจังหวัดสิงห์บุรี ผมนายปรีชาศรีเอมรองปลัดเทศบาลตำบลอินบุรี ในนามคณะกรรมการจัดงาน เทศกาลอาหารอร่อยเมืองอินทร์เดินชม Street Art เดินกิน Street Food ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการในวันนี้ โครงการเทศบาลอาหารอร่อยเมืองอินทร์เดินชม Street Art เดินกิน Street Food เป็นโครงการที่เทศบาลตำบลอินบุรี โดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีร่วมกันจัดทำขึ้นอันสืบเนื่องมาจากการจัดทำโครงการภาพจิตรกรรมฝาผนัง Street Art แต้มสีเมืองอินทร์ซึ่งในคราวนั้นได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากทุกภาคส่วน เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี วัดโพลังกา สถานศึกษา กลุ่มศิลปินอิสระ และพี่น้องประชาชนที่ออกมาร่วมกันแต้มสีเมืองอินทร์จนแล้วเสร็จ กลายเป็นภาพ Street Art ความยาว 1.88 กิโลเมตร ที่มีความสวยงามและสื่อความหมายได้อย่างหลากหลาย ซึ่งขณะนี้เริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่มีผู้คนกล่าวถึง ช่วยส่งเสริมเอกลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวในภาพรวมของจังหวัดสิงห์บุรีได้อีกทางหนึ่ง โครงการ
เรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสิงห์บุรี ท่านนายอำเภออินบุรี ท่านนายกเทศมนตรีตำบลอินบุรี ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจอินบุรี ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี และท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอินบุรี ชุมชนชาวตลาดสิงห์บุรี โดยมีคุณแม่ภารณี ธนาคมานุสรณ์ คุณพันนีศักดานุสน คณะกรรมการจัดงานและผู้ประกอบการพี่น้องประชาชน และผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เทศกาลอาหารอร่อยเมืองอินทร์ เดินชม Street Art เดินกิน Street Food ในวันนี้จากคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการจัดงาน ได้แสดง